วิธีชงกาแฟเอสเพรสโซ่เย็นด้วยหม้อโมก้าพอตขนาด สาม cup อันดับแรกบดเมล็ดกาแฟก่อนนะครับ ให้ความละเอียดประมาณนี้ ใส่กาแฟบดลงไปให้เต็มกรวยเลยนะครับ เสร็จแล้วเคาะกาแฟให้เข้าที่ เกลี่ยกาแฟให้เรียบเนียน กดกาแฟลงพอประมาณตามคลิปครับ เรียบร้อย เติมน้ำใส่หม้อ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร น้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ ใช้กระดาษกรองกาแฟชุบน้ำให้เปียก แปะเข้ากับหม้อส่วนบนแบบนี้ครับ ใส่กรวยเข้าไป หมุนหม้อเข้าไปให้แน่น ข้อดีของน้ำอุณหภูมิปกติ คือไม่ร้อนมือเวลาปิดหม้อ เปิดเตาไฟฟ้ามาที่ไฟแรงสุดครับ ตั้งหม้อต้มกาแฟ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ากาแฟที่ไหลออกมาจะสวยงามน่ากินแค่ไหน ถ้าเราใช้เตาไฟฟ้าแบบนี้ เวลากาแฟออกมาแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ เพราะเตาไฟฟ้าจะยังมีความร้อนอยู่ครับ แต่ถ้าเรายังใช้ไฟแรงอยู่ เวลากาแฟออกมาใกล้จะหมดแล้ว จะทำให้พุ่งกระจายได้ครับ เมล็ดกาแฟดีผ่านการคั่วมาไม่นานเกินไป และความละเอียดของเมล็ดกาแฟที่เหมาะสม จะทำให้กาแฟไหลออกมามีครีมมาสวยงามแบบนี้ครับ เราเติมน้ำเปล่าเข้าไป หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร เราจะได้กาแฟออกมาประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ที่เหลือจะค้างอยู่ในหม้อประมาณ สามสิบมิลลิลิตร เราจะไม่สามารถเอาน้ำออกมาได้หมดนะครับใส่นมข้นหวานยี่ห้อตามใจชอบ สามสิบมิลลิลิตร หวานปกติ คนให้เข้ากัน ใส่นมข้นจืดยี่ห้อตามความชอบ สี่สิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากัน ใส่นมจืดยี่ห้อตามความชอบ สามสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากัน เตรียมแก้วใส่น้ำแข็ง เทกาแฟใส่ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เอสเพรสโซ่เย็น ด้วยการต้มกาแฟจากหม้อโมก้าพอต ลองไปทำตามดูนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนวิธีหรือสูตรชงได้ตามความชอบเลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ